สวัสดีครับ ขอมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ดื้อเฮียดีมากเลย ขอบคุณมากครับ Box set start อ่า send within this month นะครับ start within this month อ่า in Thailand yes สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทุกคนมาแบบว่า ให้กำลังใจบวงสรวงเนาะแล้วก็วันอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณคำอวยพรวันเกิดด้วยนะครับ ไม่มีเวลาเข้าไปแบบตอบหรือว่าใดๆเลยจริงๆ ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมานะครับ ทั้งเดมทั้งใน Twitter เล่นแท็กอะไรเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เราติดตามได้เลยครับโหวันนี้บวงสรวงแบบ คือมันไม่ได้มันร้อนแหละครับ แต่ว่าแดดมันไม่ได้แบบเข้ามาเจอแต่ว่าความอบอ้าวเนาะนี่ก็คือมึนไปเลยตอนนี้คือยังปวดหัวข้างเดียวอยู่เลยครับอ่าโอเค คือที่จะไลฟ์เนี่ยคือจะอ่ามาแจ้งข่าวเรื่องนึงจริงๆอ่ะคือถือว่าอ่าแค่มามาแจ้งตรงนี้ละกันเพราะรู้สึกว่ายังเรายังไม่ไม่สามารถพิมพ์แจ้งอย่างเป็นทางการได้นะครับ ก็คือตัวของวันที่สิบสามนะครับ อันนี้คืออ่าทางเราไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้มีงานที่ไปในวันนั้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องรอทางเจ้าของงานอ่ะเขาชี้แจงเนาะจริงๆอยากจะบอกตั้งแต่วันที่จัดโฟโต้บุ๊กซีนูนิวแล้วนะครับ วันที่ฉายอานนท์แล้ว แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราต้องต้องให้เกียรติทางทางงานเป็นคนประกาศเนาะประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เราก็ได้ได้คุยกันแล้วนะครับ ก็อยากจะมาบอกให้สบายใจกันนะครับ แล้วก็จะได้เลือกตั้งในใจอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่าไม่ไม่เราต้องให้เกียรติทางงานเขาเขาต้องประกาศนะครับ แต่เราแค่อยากจะพูดเพราะว่าเราเห็นหลายๆคนยังพูดถึงเยอะมากๆแท็กกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เราต้องให้เกียรติทางทางทางนั้นเป็นคนชี้แจง แต่ว่าทางเราไม่ได้มีไปนะครับ ประมาณนี้เลยต้องต้องแจ้งนะครับ แต่ว่าที่เราไม่แจ้งในทวิตตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเลย หรือแจ้งทางทางตรงเนี้ยเพราะเพื่อให้หยุดการที่ทุกคนแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ แท็กอะไรใดๆมาแหละเพราะว่าจริงๆแล้วมัน แอบกระทบของเขาเหมือนกันแต่เราก็จะพูดในส่วนของเราเพราะว่าเราอะไม่ไม่สามารถพูดก่อนเขาได้นึกออกไหมไม่สามารถไม่สามารถแบบเราพูดอะเราพูดตรงนี้ได้แต่ว่าเราไม่สามารถพิมพ์สถานะได้นะครับเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งนะครับ ประมาณนั้น ส่วนว่าอยากอยากจะให้เข้าใจว่าในการรับงานเนี่ยหลายๆหลายๆงานเลยอ่ะมันเป็นการดิวมาแบบนานมากเพราะคิวน้องมันค่อนข้างที่จะแบบ fix มากเลยครับ แบบดิวมาแบบนานสุดๆก็เลยอยากจะมาชี้แจงนะจ๊ะแค่นี้เลย ประมาณนี้นะครับ ส่วน box set ตามที่บอกเลยครับเริ่มส่งสิ้นเดือนนี้นะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่ถามว่าทำไมยังรับงานนั้นให้น้องอยู่หรืออะไรหลายๆแต่เนี่ยหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยอันเนี้ยการรับงานน่ะอยากให้ ทุกคนเคารพการตัดสินใจเนาะของทาง ทางทุกทุกฝ่ายนะครับแต่อย่างบางงานเนี่ยต้องอยากให้รู้ว่าเรารับมานานมากๆนะครับ ประมาณนี้เลยอยากจะชี้แจงให้เข้าใจ แล้วก็ไม่อยากให้แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ แบรนด์ต่างๆอ่ะบางแบรนด์เขาก็อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่ไม่ใช่ว่าเขา ไม่ work หรือไม่เติบโตนะครับอันนี้ก็เราอาจจะต้องลอง ลองดูยาวๆนี้พูดถึงเผื่อเผื่อเรื่องอื่นๆนะฮะ ประมาณนั้น โอเคประมาณนี้ทุกคนขอมาชี้แจงประมาณนี้ขอตัวไป ประชุมบทต่อก่อนนะครับตอนนี้ก็คือแบบโหประชุมทั้งวัน ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับใครสรุปได้ก็สรุปให้ถูกต้องด้วยนะขอบคุณมากครับ